เราพูดถึงยาเสพติดนะครับมันพิษของมัน1ต่อตัวเอง2ต่อผู้อื่นต่อสังคมครอบครัวและลูกเมีย อันดับแรกเลยคือทำลายตัวเขาเองนะครับ ผู้ป่วยคือผู้เสพใช่ไหมครับอย่างที่สาธารณสุขประกาศมา ก็มองได้แล้วครับว่าเขาคือผู้ป่วยนะครับทำลายตัวเขาประสาทความนึกคิดนะครับ ความ รู้สึกผิดชอบใต้สำนึกนะครับ ทำลายประสาท ทำลายความรับผิดชอบความอบอุ่นของครอบครัวและสังคมนะครับ หากยาเสพติดเนี่ยเข้าสู่สังคมใดเราเห็นได้เลยครับว่าไม่ว่าจะสังคมใดอย่างเป็นข่าวอยู่ปกติทุกวันนี้นะครับ วุ่นวายครอบครัววุ่นวาย นะครับลูกเมียขาดความอบอุ่นนะครับ บ้าเพี้ยนอะไรต่างๆนานาเราเห็นเขาแล้วเราเกิดความสงสารครับว่าเพราะเขาคือผู้ป่วยแต่ทำอย่างไรล่ะเขาจะกลับคืนมาเป็นคนดีได้
แล้วเป็นไงติดยาเสพติดมานานยัง
เราเสพมาตั้งแต่ตอนไหน
ก็ประมาณ3 ปีแล้วครับ
ประมาณ3 ปีแล้วเสพเยอะไหม
ก็ทีละ2-3ครั้งละ2-3 เม็ดนะครับ
เสพแล้วมีความรู้สึกยังไง
ก็ มีแรงครับ
นี่แรง
ครับ
แล้วครั้ง
มันกระตุ้นนะ
กระตุ้นครับ
กระตุ้นทำให้ร่างกายดีเหรอ
ครับผม
ถ้าเกิดเราทำไมไม่ได้เสพแล้วมีอาการเป็นยังไง
ก็มันก็จะ หายแล้วมันจะหงุดหงิดนะครับ
อืม
เขาไม่ได้ทำงานเลยค่ะ เขาก็ กินเขาก็นอน
ตอนที่ยังไม่ได้เสพยาเสพติดนะ
ค่ะ
ช่วยทำงานดีป่ะ
ตอนที่ยังไม่ได้ทำช่วยทำงานดีค่ะ แต่มาช่วงกลางๆนะคะ ขายของ เงินก็ไม่เหลือ เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน อารมณ์ร้อนค่ะ
อารมณ์เป็นไง
เอาแต่นอนนะดิ เช้ามาหนูมาจากทำงาน มาก็เห็นแต่นอน เย็น5 โมงหนูเลิกงานมา หนูก็เห็นเขานอนอีก
ตอนที่เราเสพอ่ะ เมียครอบครัวเรามีความรู้สึกเป็นไงดูแล้วเป็นไง
โอ้โหไม่อบอุ่นเลยลูก ก็ก้าวร้าว แฟนก็ ไม่ค่อยชอบแบบด่าทุกวัน แบบชอบพูดประชดตลอดเวลาเลย
จะถามว่าตอนนี้ตำรวจเขาเข้าไปดูแลช่วยเหลือเราไหมตอนนี้
ตอนนี้เขาเห็นว่าเราสมัครใจเลิก ตำรวจเขาก็เข้าไปแบบดูแลไปเยี่ยมบางครั้งตำรวจเขาซื้อ น้ำไปให้ด้วยซื้อไข่ไปให้ด้วยครับของกินไปให้ ไปเยี่ยมคอยดูแลด้วยตลอดแล้วก็มีงานให้ทำด้วยครับ
รู้สึกภูมิใจนะ ว่าการจับคนไปติดคุกเนี่ยมันง่ายมาก แต่ทำอย่างไรล่ะ เราจะให้เขาคืนสู่สังคมได้ ความรู้สึกและความเข้าใจตรงนี้ เราต้องใช้ความอดทน และคุยภาษาที่เขาเข้าใจ เราต้องลดตัวลงไปบางทีเราก็ต้องเหมือนว่า เฮ้ยเราต้องเป็นผู้ป่วยกับเขาไหมต้องคุยภาษาเดียวกับเขาให้ได้ มันต้องใช้ความอดทนได้มาจากโครงการแดได้มาจากโครงการแดและไอ้เรื่องครูยาเสพติด
ได้เพราะอะไรเพราะมี ใครมาช่วยเหรอตำรวจ
ก็มีสารวัตรนี่แหละโครงการของพี่เขาเนี่ยแหละค่ะ
เขามาทำไงเขามาบอกว่าไง
เขามาบอกว่า วันนั้นหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เพราะว่าหนูไปทำงานแต่แฟนบอกว่าถูกจับ ว่าสารวัตรปล่อยตัวมาบอกว่าให้ไปบำบัด แล้วก็มีพี่หมูว่า พี่หมูมาเรียกวันนั้นหนูเลิกงานมาพี่หมูเรียกให้ไป ว่าสารวัตรให้ไปหางาน สารวัตรหางานให้ทำเก็บอย่างนี้
ในวันที่อ่อนล้ากี่ปัญหาเธอยังไม่จากไปไหน ต่อจากนี้จะขอรักเธอคนเดียวตลอดไปสุดหัวใจ ของฉัน
สถานีตำรวจภูธรบ้านบึง โดยพันตำรวจเอกสมชายทิวงศาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านบึงมีความห่วงใยครอบครัวผู้ติดยาเสพติดซึ่งเขาเหล่านี้สามารถกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้จึงเน้นย้ำให้ข้าราชการตำรวจทำความเข้าใจพูดคุยอย่างเข้าใจนำเข้าสู่กระบวนการบำบัด และจะคอยดูแลตลอดระยะเวลาของการบำบัดเพื่อคืนคนดีคืนความสุขให้กับครอบครัวตามโครงการการทำให้ประชาชนมีความสุขเฉกเช่นเดิมตลอดไป
ก็อยากขอบคุณตำรวจพี่ๆตำรวจที่มาช่วยหนูและขอขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสกับคนที่เขา ติดยาเสพติด
ครับผมแต่จะขอบคุณพี่ตำรวจที่ให้โอกาส ครอบครัวผมได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไร
รักแค่เธอคนเดียวไม่เลี้ยวไปมองใคร รักตลอดไปใจทั้งใจมันมีแต่เธอ ต่อให้ได้พบเจอกับใคร ไม่มีวันนอกใจเธอไม่ทำให้เธอต้องเสียน้ำตา จะขอดูแลเธอนั้นไปจนชั่วนิรันดร์มีเธอเป็นคนสำคัญรักมากกว่าใคร ไม่ว่าวัน พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร สัญญาจะดูแลเธอให้ดีจะรักแค่เธอคนเดียวไม่เลี้ยวไม่มองใคร รักตลอดไปใจทั้งใจมันมีแต่เธอ ไปจนชั่วนิรันดร์มีเธอเป็นคนสำคัญรักมากกว่าใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร สัญญาจะดูแลเธอให้ดีจะทำให้ดี ที่สุด ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร สัญญาจะดูแลเธอให้ดีจะทำให้เธอมีความสุข